ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานกันก่อนนะครับวันนี้พาพี่น้องนะครับมาหางัวงามราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องกลับมาอีกครั้งนะครับที่มนัสฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม บ่เสียเวลาครับพี่น้องไปพบไปพ้อกับพี่มนัสได้เลยครับ พี่มนัสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
เจอกันอีกครั้งเนาะ
พ่อครับผมพอกันอีกแล้วเนาะ
<laughs> วันนี้มารอบค่ำเลยเนาะ
แมนครับรอบคำครับ
ครับแดดอาจจะจางหน่อย
ครับผม
สำหรับพิกัดตั้งอยู่ที่
บ้านเหล่างงครับผมตำบล
บ้าน เราโง่ตำบลบรบือ
บรบืออำเภอบรบือครับผมจังหวัดมหาสารคามครับผม
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเนาะ
ครับ
มื้อนี้พี่มนัสว่าโอ้หลายนะครับพี่น้อง
ครับผม
ซึ่งแม่ลูกซึ่งงัวท้อง
ครับ
อันนั้นตัวใหญ่ๆงัวอย่างไร
ตัวนั้นเป็นงัวเอฟครับผมเป็นลูกสาว
งัวเอ็ดบ่
CY096 ครับ
ปลายังหนายังตันเลยพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวชมกันไปยาวๆนะครับ
ครับไปเบิ่งถ่ายคลิปครับตัวนั้น
ไปเบิ่งถ่ายคลิปนะครับพี่น้องชมกันไปยาวๆราคาดิถึงๆเลยเนาะ
ครับผม ครับผมกับพ่อไปพ่อมาครับ
พอไปพอมาพอต่อการขนส่งคือส่งฟรี
ครับ ครับผม ส่งฟรี100 กิโลครับผม
100 กิโลแรกเนาะแล้วก็ส่งได้ทั่วประเทศนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับผมแมนครับ
นี่การรับประกันก็
ครับสากลครับผม
รับ สากล
ทกถอนกับ15 มือครับ
15 วันเนาะ
ครับผม
วัวท้องก็15 วันเหมือนเดิม
ครับผม
พี่น้องได้วัวไปก็ตรวจก่อนนะครับพี่น้องตรวจเพื่อความสบายใจ
ครับผม ถามว่ามั่นใจนะครับเพราะว่างัวทองนี่ทุกตัวผมจะตรวจให้ก่อนนะครับก่อนลงคลิปแมนครับผม
มีคลิป วิดีโอการตรวจทุกตัววัวท้องเนาะ
แมนครับ แมนครับ
อ้าว
หรือว่าลูกค้าบ่มั่นใจไปฮอดก็ไปตรวจซ้ำอีกได้ครับผมแต่
ไปตรวจซ้ำเลยเนาะ ครับพี่น้อง
ก็บ่อยากให้ไปตรวจครับมันสิเสียเงินเพิ่มนะครับ
โอ้เนาะแต่ว่าพอเฮาก็มีคลิปตรวจใหม่ๆอยู่แล้วเนาะ
แมนครับผม
ครับพี่น้อง
ครับ
เอาบ่เสียเวลา ไปตัวแรกแหกหมานเลยบ่
เอาเป็นโหมดแม่ลูกก่อนเนาะพี่เนาะเอาแม่ลูกคมแรกก่อนครับ
เอาหมดแม่ลูกเนาะ เอาคมแรกแหกหมานครับพี่น้อง เอาราคาเบาๆก่อนนะครับ
เอาคมนี้ครับตัวนี้เป็นซื้อ2ได้3ครับพี่
เอาซื้อ2เลย3เลยคมแรกครับพี่น้อง
ลูกตัวแม่ครับ
แม่สีนวลๆลูกแดงๆครับ
ครับแม่เป็นงัว
แม่ลูกลูกตัวเมีย
นวลโบดครับเท่าโบด
แม่เทาโบ๊ทสูงประมาณ100เท่าไหร่ครับ
ประมาณ135บวกอยู่ครับผม
ประมาณ135บวก
ครับ
ลูกสาวเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อายุก็สิประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ลูกก็สิประมาณ7 เดือนครับพี่ 6-7 เดือน
ประมาณ 7 เดือน
ครับ
แม่ท้องอีกที
แม่ท้องประมาณ 3-4 เดือนครับ
แม่ท้องทับตัวเนาะ
อยู่ประมาณ 3-4แม่นครับตัวนี้ทับตัวครับผม
ทับโตครับพี่น้องเนี่ยดูแผ่นหลัง
งัวเป็นงัวอยู่ในป่าครับบักเห็บหลายเนี่ยได้ครับตัวนี้ครับ
<laughs> งัวในป่า
แม่นครับ
งัวปล่อยฝูงเนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องนี่
งัวป่าเผ็กเพิ่น
ในป่าเพกครับพี่น้องแม่ลูกลูกตัวเมียแม่ท้องอีก 4 เดือน
ห้อยบักเห็บแน่ ครับผม ครับผม
ซื้อ2ได้ 3อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ ลูกตัวแรกเพิ่นครับนี่
อันนี้ลูกแรกเลยเนาะ
แม่นครับลูกสองในท้องครับ
โอ้แม่สดลูกสวยครับแม่ลูกตัวเมีย
ครับ ครับผมเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยครับเพราะอยู่ในป่ามีแต่บักเห็บครับเตรียมอยู่
ขาดน้ำเลี้ยงเนาะ ผู้ใดมีหญ้าหลายๆครับเอาไปปล่อยไซเลยครับนี่
แม่นครับ
จักบาทครับครบนี่
เอา 39,000 บาทครับพี่
39,000 บาทนะครับซื้อ2ได้3นะครับพี่น้องนี่
ครับผม ระยะทางกะถ้าคุยกันได้กับบางทีมันกับมิตรส่งฟรีให้เลยนะครับที่คุยกันได้แม่นครับ
เนาะ ส่งเกิน100 โลเบิดแหละพี่น้องมาแต่ราคาตกลงกันได้นะครับนี่
แม่นครับผม กันราคาเราถือใจกันกับส่งให้ฟรีนะครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่ท้องอีก3 เดือน
3-4 เดือนนี่แหละครับ
39,000 บาทครับโคมแรกนะครับ
ครับผม
เอาตัวต่อไป
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกคือกันครับผม
ช่วงแรกจะเป็นแม่ลูกก็นะครับ
แม่เทาโบสลูกตัวแดงนั่นนะดีครับใจลูกดี
แม่เทาโบดตัวไหนครับตัวโอ้ตัวนี้หรอ
นี่ครับแม่เพิ่นครับ กาลุกก่อนเร็ว
แม่เทาโบดครับ
ลุกก่อนลูกลุกก่อน
<laughs> ลูกยางหนาเลยครับพี่น้องนี่
ลุกไปหาแม่แล้วเร็ว
เอาลูกขึ้นแล้ว
ขี้คานแล้ว
ป้าลูกยากนะว่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง ป้ามาใจลูกดีครับเนี่ย
ยืนดีๆยืนดีๆเยี่ยมแม่เร็ว
พี่น้อง
ยืน เอ๊ะ
เมืองข้อนะครับพี่น้องนี่
บัด
นี่พี่น้อง
เรื่องน้ำล้างเพิ่นครับ
นี่น้ำไต้น้ำล่างดี สีแดงติดโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
น้ำนมนี่พลังนมสุดยอดครับพี่ขนาดงัวขาดน้ำเลี้ยงนี่ครับนี่
ขนาดง่วงขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
ครับแม่เพิ่น
แม่สูงประมาณ100เท่าไหร่ครับตัวนี้
145บวกอยู่ดอกครับแม่เพิ่น
145บวกเนาะแต่ว่าใจลูกแดงแล้วก็หนาครับ
ครับ ครับผม
นี่ โอ้แผ่นหลังเลยครับกว้างเลย
ครับ
ลูกได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกเพิ่นก็สิประมาณ7 เดือนครับพี่
ประมาณ7 เดือนเนาะ
ครับ
แม่ผสมไป
แม่เพิ่นเป็นสัตว์แต่ว่าผมบ่ได้ผสมครับ
แม่เป็นสัตว์แล้วบ่ถึงผสมเนาะให้พี่น้องเอาไปผสมเอา
ครับผม ยืนเทียม
แม่สูง145ตัวนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ลูกตัว แรกเพิ่นครับผม
ลูกแรกเนาะ
เนียนครับ
อ๋อแม่สดครับพี่น้องแต่ว่า พี่น้องง่วงบานๆเท่าเลยเนาะแต่ว่าใจลูกแข้งขาใหญ่แล้วก็หนา
งัวขาดน้ำเลี้ยงพี่ แม่นครับแต่ว่าคอเพิ่นมันเจือนไหมครับ
พี่น้องหนาเลยนะครับเป็นสาวอายุ7
ครับ
เดือนทับโตติเนี่ย
ตัวนี้น่าจะผสมหลอดนะครับพี่แต่มันบ่ได้มาก็เลยบ่นี่ครับ
น่าจะทับหลอดเนาะ เนาะเฮากับตีไปเป็นทับโตแล้วกันพี่น้องนี่
แม่นครับ
โคมนี้เปิดไปที่
49,000 บาทครับพี่
49,000 บาทพี่น้อง
ครับผม
เอาลูกเลี้ยงไปบ่โดนครับขึ้นทุนแล้วครับตัวนี้
<laughs> ครับตะลูกก็ได้ทุนขึ้นนะครับ
ครับ 49,000นะครับแม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับผม ครับ
อู้ยางหนาเลยครับ นี่ พี่น้อง
นี่ล่ะยินดีๆเขากล้องดู
นี่แข้งขาใหญ่มากครับ เบิ่งข้อไปนะนี่ ให้พี่น้องดูทุกส่วน นี่เอา ดูแผ่นหลัง นี่ครับ 49,000 บาทนะครับเป็นจ่ายลูกสวยๆนะครับราคาต่อรอง
ครับผม
แล้วก็ส่งฟรี100 โลก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้อง100 กว่าโลก็ส่งฟรีได้
ครับผม ก็ส่วนมากก็มีแต่ส่งฟรีให้เลยนะครับที่เอากันไว้แม่นครับผมแม่นครับ
<laughs> ส่วนมากก็ตกลงราคากันได้ 200 โลก็ส่งฟรีเนาะ
กระส่งครับผมส่ง
<laughs> พี่น้อง
นอกจากเขตไกลๆค่อยคุยกันอีกเทีนึงครับผม
ดอกอยากเกตไกลจนคักๆเอลีครับพี่น้องนี่
แม่นครับ
49,000 บาทครับคมที่2นะครับ
ครับผม ครับ
ตัวป้ายคมที่3
เป็นแม่ลูกเพื่อนครับพี่บัดนี้
เป็นแม่ลูก
ตัวนี้เป็นซื้อ2ใน3ครับบัดนี้
อ๋อพุ่นเตะ
แม่นครับ
โอ้กำลังกินนมอยู่พี่น้องเอา
ตัวนี้ลูกซ้ายอนาคตพอพันธุ์เลยครับนี่
โอ้เอาแต่แม่ที่ใจลูกดีๆนะครับ
ตัวนี้เป็น ลูกเคฟ31ครับแต่ว่าบ่ได้ใบมาเลยครับนี่
ลูก KF31 เนาะ
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะแต่ว่าแดงทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ นี่ครับแม่เพิ่นท้อง
เอาแม่ก็ท้องเตะ
สิเข้า2 เดือนครับ
แม่ท้องสิเข้า2 เดือน
ครับตรวจท้องแล้วนะครับ
ตรวจเรียบร้อยมีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับ
ครับผม ครับ
ลูกก็สิประมาณจักเดือนครับ
ลูกก็สิได้ประมาณ4 เดือนถึง5 เดือนครับพี่
ประมาณ4 ถึง 5 เดือน
ครับผม
พี่น้องนี่ กูกำลังกินนมพวกละพลังน้ำนมครับ
ท่านได้แยก ไอ้ยานมอยู่นะครับ
โอ้ลูกแผ่นหลังกว้างเลยนะครับตัวนี้นะครับ
ครับเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับลูก
เป็นพอพันธุ์เลยครับพี่น้องแม่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
แม่สูงประมาณ145ครับพี่
ประมาณ145เนาะ
ครับผม
ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ลูกตัวที่สองเพิ่นครับ
ลูกตัวที่สองตัวที่สามไม่ทองเนาะ
แมนครับ
พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งสองฟังนี่เบิ้งโกหางครับ นี่ สูงประมาณ145นะครับ
ครับผมน้ำนมพลังน้ำนมสุดยอดเลยครับ
แม่ลูกลูกตัวเมียไอ้ลูกตัวผู้แม่ท้องอีก2 เดือน
ครับผมสิเขา2 เดือนครับพี่
ที่เข้า2 เดือนมีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับ
ครับ แม่เพิ่น
เอาพี่น้องว่ามีแต่น้ำนมเต็มเลยเต็มปากเลยครับ
ผสมไป ไม่เกินไว้นะครับ
อ๋อแม่ทับหลอดพร้อมเนาะ
แม่นครับผม
มีท้องเนาะ
ท้องครับ
ท้องกับไมเคิล
ครับผม
ทับกับพอหลอดนะครับ
ครับ
ครบนี่เปิดไปยังไงครับ
ตัวนี้53,000 บาทครับพี่
53,000 บาทนะครับ
ครับผม
ซื้อ2ได้ 3พี่น้องติดตัว20,000
ครับผม
กว่าบาทครับ
แต่แม่เพิ่นก็30,000 กว่าบาทแล้วพี่
แม่พี่น้องแม่ท้องเนาะ
ครับลูกหมื่นกว่าบาทเนาะ
นี่พี่น้องลูกยังหนาเลยนะครับใจลูกงามนะครับ
ครับ
รอเลยครับพี่น้องอนาคตพอพันธุ์ได้ แม่สูงประมาณ145
ครับหนอกตั้งดีครับผม
นี่พี่น้องเอานี่หันหน้ามาละ
หนอกง่ายดี
รอเลยครับพี่น้องนี่แข้งขาใหญ่มาก แม่ท้องกับไมเคิล
ครับ
จะเข้า2 เดือน
ครับผม
โคมนี่ 53,000 บาทนะครับซื้อ2ได้3
3,000 บาทครับ ครับ
อ้าวตัวต่อไป
ตัวต่อไปเขาหมดหัวทองครับบัดนี้
เขาหมดงวดทองเนาะเอาสำหรับผู้ใดอยากรุ่นครับแบบนี้
ตัวนี้กันเลยครับ
เอาตัวใดก็ได้ตัวแม่ขาวนี่เนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้สูงไงนะพี่น้องสูง หนังหนาดีสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้147ได้อยู่ดอกพี่
147เนาะตัวนี้ทองก็ไปครับ
ครับ ตัวนี้ทองกับ แดง เดี๋ยวนะครับ
แดงใบเล่บ่คืออลังการ
แดงใบเล่ เป็นแดงใบเล่ครับพี่ผมเดี๋ยวไปโทรมาถามอีกทีนึงว่าว่า
น่าจะเป็นแดงใบเล่เนาะ เดี๋ยวเพิ่งอีกทีนึงครับพี่น้อง
มันหลายตัวครับ
มันหลายใบ ตัวนี้อยากวนก้อนกล้องครับพี่น้อง ตัวนี้หนาๆเลยครับพี่น้องนี่
นะลูกเดี๋ยวท้ายก่อน
เป็นแม่ ทองกับแดงใบเล่แล้วกันเนาะ
ครับผมเดี๋ยวค่อยโทรมาถามครับตัวนี้ได้4
จักเดือนครับตัวนี้
เดือนเข้า5 เดือนครับพี่4 เดือน
4 สิเข้า5 เดือนเอกสารใบหลอดมีครบนะครับ
ครับผม ครบครับผม
นี่เป็นแม่สูงประมาณ 147 ไม่มีตำหนินะครับ
47ครับ ครับ พอมีครับพี่ครับมี
ท้องจักเดือนครับ
นมอยู่เม็ดหนึ่งครับ
อ๋อมีนมติงนิดนึงเนาะ
แมนครับแต่ว่ากับว่าเป็นตำหนินะครับผม
ครับผมท้องจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ทองนี่4 เดือนกว่าครับพี่
ท้อง4 เดือนกว่ากับแดงใบเล่
ครับ
ท้องที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ทองที่สองครับ
ท้องที่2เนาะพี่น้องนี่นมติง
ครับผม
นี่ ตัวนี้เปิดไว้ที่
32,000 บาทครับพี่
32,000 บาทครับเป็นวัวท้องนะครับ
ครับ หยดเดี๋ยวลูกหยดบ้าง
กับแดงใบเล่ สูงประมาณเบียดไป150กว่าละ
ครับผมหนังหนาดีนะครับ
ตีไป 145บวกแล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องนี่ มีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับ
ครับ
นี่32,000 บาทครับวัวท้อง5
ครับ
เดือนเนาะ
แม่ครับสิเขาหาเดือนครับพี่
4สิเข้า 5 เดือนครับพี่น้องนี่เอาราคาต่อรองได้นะครับ
ได้ครับ
32,000 บาทครับ
ครับผม
อ้าว
เป็นวัวขาวออกนวลแดงๆนะครับว่าเป็นขาวเลยนะครับ
ตัวต่อไป เนาะ มันเป็นขาวเลยขาวนวลๆครับพี่น้องนี่
แต่ลูกเพิ่นแดงดีนะเป็นตัวผู้
อ๋อลูก
ผมแยกมาครับผ้มขายลูกให้เพิ่น
โอ แสดงว่าใจลูกแดงนะตัวนี้เนาะ
แมนครับผม
ได้พอหลอดพอดีกับสิใหญ่งามสีแดงเข้มหมดแล้วผมว่า
แมนครับ
พี่น้อง32,000 ครับงวดทองนะครับนี่
อ่ะเดินลูกเดินเร็วเดินเดิน
นี่ครับพี่น้องไม่มีตำหนิครับมีนมจริงนะพี่น้อง
สดดีครับแม่นครับ
เอาพี่น้องที่รับได้นะครับ ตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปเอาเป็นแม่สีปักดานซุกเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้สถานะเป็นยังไงครับ
ตัวนี้ท้อง5 เดือนกว่าครับ4 6 เดือนครับพี่
ท้อง5 เดือนจะเข้า6 เดือน
ครับผม
ทับก็บ่ได้ครับตัวนี้ท้อง
ตัวนี้ปีศาจแดงครับ
โอ้ท้องกับปีศาจแดงพี่น้องเอกสารใบหลอดมีครบนะครับ
แม่นครับผม ครบครับ
นี่พี่น้องสีบักตาลซุกครับ
ครับ
สูงประมาณ
140ได้อยู่พี่เนาะ
140เนาะแต่ว่ามันคือเงาดีตัวนี้เนาะ
ครับประมาณ ครับผม
สูง140นะครับท้องกับปีศาจแดงได้จักเดือนหรอครับ
ครับ สีของ6 เดือนครับพี่
สีขาว6 เดือนแล้ว
ครับ
พี่น้องนี่เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่สองนี่ทองครับผม
เป็นลูกตัวที่2ในท้องกับ
ครับสดๆเลยครับผม
พริกแดงพี่น้องนี่แม่สดๆลูกปีศาจแดง6 เดือนตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ไอปีศาจแดงครับ แมนครับ ตัวนี้เอา29,000 บาทครับผม
29,000 บาทนะครับพี่น้องท้อง 6 เดือนกับปีศาจแดง
ครับ
นี่ราคายังต่อรองได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ส่งฟรี100 กิโลเมตร
ครับ
แต่ว่าสมัครกับไกลหลายกว่านั้นแหละครับพี่น้องส่งฟรี
ครับ
นมซีแล้วตัวนี้เนาะ
นมซีพี่
นมซีครับพี่น้องนี่สูงประมาณ145เนาะ ถึงบ่
140ครับ140
140เนาะเอาตี140เพราะมันยืนสูงครับพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับ
ประมาณ140บวกนะครับ
ครับผม9,000 บาท
29,000 บาทนะครับ
ครับ
ท้อง6 เดือนนะครับพี่น้องนี่กกหางยังไงแล้วครับลำตัวยาวๆท้องกับปีศาจแดง6
ครับ
เดือน
ครับ
29,000 บาท
อย่างลูกเร็ว
นี่เอาอย่างพี่น้องเบิ่งนะครับ <laughs>
ห่วงกินยาครับ
เอาตัวต่อไปเลยครับผม
เอาเป็นสาวทองแรกครับหัวโล้นนี่พี่
เอาเป็นแม่หัวโล้นสาวทองแรกครับสีนวลๆนี่ครับ
ครับ
ติดโบสพร้อมพี่น้องเป็นแม่หัวโล้นบาสคือทองไงเถอะ
<laughs> ห้อง
ทองกับไผครับตัวนี้
ตัวนี้ เดี๋ยวได้ใบทองครับปีเตอร์ครับ
ปีเตอร์เนาะ
ครับผม
พี่น้องเป็นแม่สาวท้องแรก นี่
หนาๆตันๆเลยครับ
หนาๆตันๆเลยเป็นงัวดูกหมูครับนี่
เชื่องๆหัวดูหมูครับ
งัวดูกหมูเนาะ
ครับผม
พี่น้องนี่แผ่นหลังกว้างๆเลย
เชื่องครับนมกับซี่นะครับ
เป็นแม่สาวท้องแรกนะครับ
นมงามกำลังลงเต่า
นมซีจึงเชียงแรกพี่น้องเป็นแม่สาวหัวโล้นนะครับ
ครับ
นี่ หนาๆเลย
ครับผม
สูงประมาณ
ประมาณ130ครับพี่
130บวกลบเนาะ
ครับผมบวกลบ
ประมาณ 130นะครับพี่น้องท้องกี่เดือนครับตัวนี้
ท้อง5 เดือนครับ
ท้อง5 เดือน ตัวนี้เปิดไว้ที่
29,000 บาทขึ้นกันครับผม
29,000
ครับ
29,000ดีเด้
ครับผม
เอาพี่น้อง เป็นแม่สาวท้องแรกนะครับนี่
ครับ
กับปีเตอร์
ครับผม
6 เดือน
5 เดือนครับ
5 เดือน
ครับ
ไม่มีตำหนินะครับราคานี้
บ่มีครับอ่ะเย็นๆลงเยอะ
29,000 บาท ราคายังต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผมได้บ่หลายครับพวก
เดี๋ยวเมื่อไหร่เนาะ
นี้
เพราะว่าที่ว่าเราสิบ่ได้ห้องผ่านหลายแล้วพี่น้องนี่
ครับเปิดด้วยเบียดนะครับ ครับผม
29,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ
ส่งฟรีอีก100 โลนะครับท้องกะ5 เดือนกับปีเตอร์
ครับผม
พี่น้องนี่ แม่สาวท้องแรกพร้อม <laughs> หนาๆตันๆเลยพี่น้องนี่29,000 ตัวต่อไป
เอานี่ครับแม่เอาแม่ดอกติ้วนี่พี่
เอาแม่ดอกติ้วนี่เนาะเอาแฟนซี่นี่เนาะ
ดำดอกติ้วครับแม่น
ดำดอกติ้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ไล่แปลกดีพี่น้องเป็นตาฮักดี
ครับผม
งามดีตัวนี้สถานะเป็นยังไงครับ
ท้องได้4 เดือนครับ4เข้า5 เดือน
ท้อง4จะเข้า5เนาะ
ครับผม
พี่น้องตัวนี้ท้องกับผู้ใดครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องกับปีเตอร์ครับผม
ท้องกับปีเตอร์เนาะ
แมนครับ
สูงประมาณ100เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูง143บวกลบครับผม
สูง 143บวกลบ
ครับ
อันนี้บดกบเครื่องเนาะ
ครับโบทครับ
หัวนมกระดำครับพี่น้องเนี่ย
ครับผม
ผู้ใดอยากได้งัวบดไล่ๆแฟนซี่
ใจลูกนี่บ่มีด่างเลยครับพี่
โอ้บ่
ครับ
กับปีเตอร์เนาะ
แมนครับผม
จักเดือนหรอครับ
ได้4เข้า5 เดือนนะครับผม
4 เข้า 5 เดือนเนาะ
ครับ
สูง143
ครับผม
เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่2นี่ทองครับ
เป็นลูกตัวที่2ครับพี่น้องสดๆเลย
ครับ ครับผม
พี่น้องเบิ่งทุกมุม ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา 26,000 บาทครับพี่
26,000 บาทครับพี่น้อง
ครับผม
เป็นงัวทอง4 เดือน
4เข้า5 เดือนครับ
4 เข้า 5 เดือนแล้วพี่น้องนี่ สูง140ได้พี่น้อง
143บวกครับ
ป้าพี่น้องเด็กงัว2ตัวนะครับ
ครับ
เด็กงัว2ตัวพี่น้องนี่บางทีซื้องัวหน่อยตัวละ20,000 กว่า 30,000 กว่าพี่น้องเอาแบบนี้คุ้มเลย
แมนครับ บ่มีขาดทุนครับ
ผมมีขาดทุนได้2ตัว
ครับผม
ถึงตัวละ10,000 กว่าบาทครับ
ครับ
ร้องไว้ที่
6,000 บาท
26,000 บาทวัวท้องปีเตอร์4จะเข้า5
ครับผม
เดือน
ครับผม
ไม่มีตำหนิ
บ่มีครับพี่
สูง140บวกครับพี่น้อง
หางเพิ่นกะสีไปน้ำขันเพิ่นบ่ได้ดอกนะครับเพิ่นนี่ไปน้ำสีเพิ่นนะครับ
แม่นครับพี่น้องไล่นี่งามดีพร้อม
ครับบ่ได้ดอกปลายดอกนะครับ
เอาพี่น้องแข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับ
แมนครับ
26,000 บาท
ครับผม
ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่งฟรีอีกมาจัดหนักจัดเต็มมาพี่น้องไปแล้ว
ครับผม
26,000 เด้งวัวทองพร้อม
ครับ
ทองแก่พร้อม ตัวต่อไปเลยครับผม
เอานี่ครับเป็นหัวทองสีแดงครับพี่
เอาสีแดงนะบัดนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ครับพี่น้องผู้ใดมักสีแดงตัวนี้
อันนี้ลงมา
แข้งขาใหญ่ๆครับพี่น้องจังสิ
นี่มาเตือนมาเตือนมาเตือน
อ้าวนี่
หัวเฉียงๆนะครับนี่เดี๋ยวนะผมจะรวมให้เบิ่ง
ครับ นี่
หยุดหยุดมานี่มานี่มานี่มา
ตัวนี้สถานะเป็นยังไงครับ
ตัวนี้ท้องได้6 เดือนครับพี่
ว้าท้องแก่เลยพี่น้องตัวนี้
มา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 เตือนมาเตือนมาเตือน
อาจจะตื่นกล่องจังหน่อย <laughs> ครับพี่น้อง
รูปได้ใบได้หมดได้ครับนี่มันเตือนกล้องนี่สิ
ครับผม นี่
นี่มามามา
โอ้ตัวนี้หนาเนาะ
ครับผม
พี่น้อง
นะครับ
เจ้าเนื้อเจ้าหนังดีครับตัวนี้ ท้องที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ของที่2ครับพี่
ท้องที่2เนาะ
สดบักคักเลยครับ
ทั้งสดทั้งหนาทั้งใหญ่ครับตัวนี้
ครับผม
นี่นอกตั้งเลย
ครับนมสีหัวครับผมมีตำหนิ
ท้องก็ไผ่ครับตัวนี้
ตัวนี้ทองกับ CY133 ครับ
เจ้าโชคเนาะ
ครับผม
CY133 จักเดือนครับ
ใน6 เดือนครับพี่
ท้อง6 เดือนฟ้าลำตัวเงาครับพี่น้องไข่หนาๆเลย
ครับเบื้องไทยครับวันนี้ ยาวหลาดเลยครับ
กกหางใหญ่ๆครับ
ครับผม
ได้ยาวเลยตัวนี้เนาะ
แมนครับพี่
แล้วก็แข้งขาใหญ่นะครับ
ครับ
ทางนี้อาจจะย้อนแสงนะครับ
ลำตัวยาวดี ครับหนอกง่ายครับ
ท้องจักเดือนแล้วครับ
ได้6 เดือนครับพี่
6 เดือนพร้อมเป็นท้องที่2ครับเจ้าโชคนะครับ6 เดือน
ครับผม ครับ
สูงประมาณ100
ประมาณ140ครับผม
ประมาณ 140พี่น้อง
ครับผม
แต่ว่ามันได้ยาวครับพี่น้องได้ยาวได้หนา ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
39,000 บาทครับพี่
39,000 บาท
แม่นครับ
พี่น้องเบิ้งแผ่นหลังว่าล่ะ
ครับประทัดหลังไงกล้อง
ปาดหลัง
ส่วนเป็นงัวดูกหมูพี่เลี้ยงง่ายเอ้ย
ว่าดูกหมูเนาะ
เลี้ยงง่ายครับหมูนี่
ครับ
ครับ
หนาตันบ่มีจอยครับผู้นี้
แม่นครับเลี้ยงง่ายกินยังไงก็อ้วนครับ
พี่น้อง 30,000เท่าไหร่ก็ทองนี่สิ
39,000 บาทครับผม
39,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ
เป็นแม่ทองนะครับพี่น้องนี่
ครับผม
เอามีคลิปวิดีโอการตรวจ
แมนครับ
ทองกับเจ้าโชค CY 133 6 เดือนเต้
ครับ 6 เดือนครับผม
ป้าพี่น้องห้อง6 เดือนห้อง 39,000
นมมาแล้วครับผม นมกับซี่เต่า
เอาพี่น้องนี่
นมงาม
นมกับซีเนาะ
ครับผม
พี่น้องนี่นมสวยๆเลย หนาตันดีเลยพี่น้องนี่แต่ว่าได้ยาวครับพี่น้องนี่
ถ่าย ผมมักจะถ่ายเพิ่นกับหาง
เนาะ หนาดี
ลำโตยาวครับ
39,000 บาทครับราคาต่อรองได้นะครับ
แมนครับผม
แล้วก็ส่งฟรีอีก100
ครับผม
กิโลเมตรแรกครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไปจบที่ส่งฟรีหมด
<laughs> ครับ
<laughs> ถ้าไม่ไกลจนเกินไป
ครับผม
พี่น้องนี่ทองครับ CY ตัวต่อไป
ตัวต่อไป อันนี้เอาเป็นแม่แยกลูกผสมแล้วครับพี่
เป็นแม่แยกลูกอ่างง่ายๆครับพี่น้องนี่แข้งขาใหญ่ๆ
ตัวนี้อ่างเงี้ยเนื้อหนังดีสดดีกันครับ ลูกที่สองครับ
หนาๆ
ลูกที่สองที่ทองที่ผสมไปนี่แหละพี่
ผสมแล้วบ่
ผสมแล้วครับผม
กับผู้ใดครับตัวนี้
ตัวนี้ เดี๋ยวเด้อมันหลายตัว
มันหลายตัวจำซื้อไว้แต่ว่าผสมหลอดแล้วพี่น้องจำซื้อว่าได้
ครับไหนเป็นมาทาดอครับ
มาทาดอเนาะ
ครับผม
อ่ะอ่างไงครับพี่น้อง
บ่แม่นมาทาดอกับไว้เสียด125นี่ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้เนาะ
คอยโทรมาถามเลยครับเด้อ
อ่ะพี่น้องยังโทรมาถามเป็นแม่แยกลูกผสมให้แล้วนะครับพี่น้องนี่
ครับผม
ถ้าได้ท้องถ้าท้องก็คือท้องที่สองเนาะ
แมนครับ
พี่น้องอ่างไงหนาลึกสูงประมาณ100เท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณ145บวกครับพี่
ประมาณ145บวก แต่ว่าได้แข้งขาไง
ครับผม
เบอร์เรื่องดีโอนโตนเลยพี่น้องนี่
ครับ
ป้าดไงนะพี่น้องไงหักเลยตัวนี้
เป็นอยากเขาคอก <laughs> หอดเวลา
เป็นแม่อย่างมันคำเหรอพี่น้องนี่
แมนครับ
ดวงที่ใกล้จะตกแล้ว ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
ตัวเดียว37,500 บาทครับพี่
37,500 บาทนะครับเป็นงัวเฟียมใหญ่แข้งขาใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็ผสม
ครับผม
มาทาดอประมาณนี้นะครับ
แมนครับ
ไว้แล้วจักมือแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ได้เดือนหนึ่งพอดี
ได้เดือนหนึ่งเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องไปลุ้นเอา นี่กกหางยังไงเลย
ครับ
สูงประมาณ145นะครับ
45บวกครับผม
นี่พี่น้อง
อยากเขาคอกได้ครับ
อยากเข้าคอกพี่น้อง <laughs> คอกที่พูดนะครับ
<laughs> หอดเวลาเพิ่นแล้วเดี๋ยว
ได้เวลาแล้วครับ มาทายคำนะครับพี่น้องนี่
ไปไปไปมันห้นอยากเขาคอกนะครับ
พี่น้องนี่ทุกคนอยากเข้าคอก
ตัวนี้ครับนะครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับพี่น้องนี่
7,500 บาท
37,500 บาทนะครับราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี
ครับผม ครับ
100 กิโลเมตร ตัวต่อไป
ตัวต่อไปเอาที่เดียวเลยครับพี่
เอาที่เด็ดของมือนี้เลยเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปชมที่เด็ดของมือนี้ครับพี่น้อง ของใหญ่ ป่าพี่น้องเอา ผู้ใดมัก
ตัวนี้เป็นลูกสาว CY 096ครับพี่วัว
ตัวนี้เป็นลูกสาวของ CY 096
F1 ครับ
เป็นวัว F1
ผมมีใบครับ
ผมมีใบเนาะ
อันง่วนเจ้าของเพิ่นอยู่ต่างประเทศครับซื้อให้แม่เลี้ยง
โอ้พี่
แล้วบัดนี้
น้องเบิ้ง
มีแต่ปล่อยแล้วก็บ่ได้หัวซ่านะครับ
บ่ได้ดูแลปานไหนเนาะ
ครับขนาดบ่ได้ดูแลได้ครับนี่
ป่าพี่น้องหนาๆตันๆเลย
CY 096ครับผม
แข้งขาใหญ่มากครับตัวนี้
ยศ
อ่ะพี่น้องนี่
ปึ๊บมา
หนาใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
แล้วสถานะเป็นไงผสมไป
สถานะผสมมาวิโก้2 ล้านได้รอบกว่าๆแล้วครับ
ผสมวิโก้2 ล้านได้รอบกว่าๆเนาะ
แมนครับผม
ป้าหนาตันเลยพี่น้องเป็นวัว F1 เนาะ
ครับ ครับผม F1 ครับ
ตัวนี้มีใบบ่
ตัวนี้พ่ได้ใบมาน้ำพี่
บ่ได้ใบมานำเนาะ
ครับเป็นบ่หัวซาเก็บไหมครับ
พี่น้อง ลูก CY 096
ลูกอยู่เมืองนอกลูกซื้อให้เลี้ยงครับผม
ผสม ไอ้มาทาดอไปติ
ผสมวีโก้2 ล้านครับผม
ผสมป้าพี่น้องกูหาง <laughs> ผสมมาทาดอไอ้วิโก้2 ล้านไว้ครับ
วีโก้2 ล้านครับ
นี่ นมสาวครับ นี่แข้งขาใหญ่มาก
นม ครับ
สูงประมาณ100เท่าไหร่ครับตัวนี้
140บวกอยู่ดอกพี่
สูง140บวกครับ
143ประมาณนี้นะครับได้อยู่ดอก
ป้าผู้ใดมักง่วงใหญ่ๆพี่น้องนี่
143ถึง 145ครับบวกลบไป
เดี๋ยวท้ายแผ่นหลังพี่น้องเบิ่งทีนึง หลังเปย์ๆพี่น้องนี่นอกตั้งๆเป็นแม่สาวเนาะตัวนี้เนาะ
เบิ่งทางไหมครับบัดนี้ เมียสาวครับผม เดี๋ยวลูกยศ
ถ่ายมาขึ้นหนาใหญ่ครับแก
จะกี่ก็เป็นแสนกว่าบาทคนละพี่เนาะ
ก็หลักแสนหมดแล้วง่วงระดับนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม อันนี้บ่ฮอดแสนครับ
เจ้
ครับ
เอาตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ตัวนี้ตัวถอยครับตัวนี้
67,000
ปลาเนี่ย
บาทครับพี่ ครับผม
67,000 งัวเฟ้นยังยักษ์เสีย
ครับ แบ่งปันไปเลี้ยงเลยครับ
แบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับตัวนี้ลูก CY 096 นะครับเป็นวัว F1
แมนครับ ตัวนี้ ก้อนสีผสมนี่หมอตรวจมดลูกยังทุกอย่างแล้วนะครับผมดีหมดทุกอย่างสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ
อ๋อตรวจระบบภายใน ตรวจระบบภายในเรียบร้อย
แมนครับผม
พี่น้องอันนี้ย้ำว่าตัวนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับพี่น้องนี่
ครับ ตัวนี้ผู้ใดเอาไปเขาฟาร์มครับถือว่าคุ้มนะครับราคานี่
สุดยอดเลยพี่น้องตัวนี้
ครับผม เดี๋ยวลูกยศสิเขาได้เขายศสิได้เขา
นี่พี่น้องเบิ้งพันธุกรรมเบิ้งใหญ่แห้งครับพี่น้องนี่ อยากเข้าคอกแล้วก็คำแล้วครับพี่น้องนี่60,000เท่าไหร่ก็
อยากเขาข้อครับ 67,000 บาทครับพี่
67,000 บาทครับเป็นงัวแม่สาวนะครับพี่น้องเบิ้งไทยเนี่ย
ครับผม
หนาใหญ่นะครับ
ธรรมชาติของจะเขาคอครับ
ป้าพี่น้องมันคำแล้วพี่น้องดวงอาทิตย์สิตกแล้ว67,000
ชมกันแบบนี้เลย
บาทนะครับราคาต่อรองได้
ผู้ใดชมบ่ชัดคอยมาชมหน้าคอกเอานะครับ
เบิ้งหน้าตาครับพี่น้องนี่ ป้าใหญ่แห้งครับพี่น้องนี่
ยศลูกยศยศยศ อ่ะยศยศ ยินดียินดี
ยินนิ่งๆยินนิ่งๆอยากขอคอกแล้วพี่น้องนี่เอาถ่ายเบิ้งพี่น้องงามๆพี่น้องนี่
เบอร์ลึงคักเลยครับเนี่ยซีไร
ป้าพี่น้องสุดยอดครับ ตัวนี้สูงมา100อะไรครับ140บวกเนาะ
140ถึง145ครับพี่
ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องนี่สวยนะครับพี่น้องหนาตัน แข้งขาใหญ่มากครับผสมให้แล้วนะครับนี่
ครับผม
พี่น้องไปรุ่นเอาแต่ตรวจระบบสืบพันธุ์ทุกอย่างให้
ครับ ตรวจก้อนผสมแล้วครับ
ปกติเรียบร้อยทุกอย่าง
แม่นครับผม
พี่น้องนี่
เอาไปรุ่นเอาเลยครับ
เอาไปรุ่นเอาเลย
ราคานี้ติดท้องมาโอ้ยคุ้มมากๆครับ
แสนกว่า
ครับผม
<laughs> พี่น้องนี่ หนาตันเลย
ครับ
เบิ้งแผ่นหลังอีกรอบครับ
ถ้าหลังเด็กหน่อยนอนกับว่าตกนะครับ
67,000 เนาะ
67,000 บาทครับพี่
ป้าพี่น้อง งวดระดับนี้พี่น้อง67,000ครับพี่น้องได้ตัวใหญ่แข้งขาใหญ่
ครับ รีบเลยรีบเลย
รีบเลยพี่น้องนี่
<laughs> ต่อโทษเลยนะครับ <laughs> ครับ
67,000นะครับฟังบ่ผิดนะครับพี่น้องนี่
67,000 บาท
67,000 บาท
ครับผม
เบิดแล้วเนาะ
เมื่อไหร่ครับพี่
เบิดแล้วโอ้จัดหนักจัดเต็มอีหลีพี่น้อง
ครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ครับเบอร์โทร 0653256642 ครับผม ID ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับพี่
เบอร์นี้เนาะเบอร์เดียวกันนี่เนาะ
ครับผมอีก ช่องทางหนึ่งเป็น Facebook กับมนัสฟาร์มนะครับ
มนัสฟาร์มเนาะครับ
กา ให้ลูกค้า add มนัสฟาร์มก็ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
ณัฐวุฒินะครับนั่นไอเพื่อนเต็มนะครับ
ก็เบอร์เต็ม
แล้วก็บางคน add มาผมก็บ่ได้อ่านกับขอโทษหลายๆนะครับผม
ครับผม
ครับผม
พี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักทายกันมาทางเฟซมนัสฟาร์มหรือโทรสอบถามได้นะพี่น้อง
ครับผม ครับ
มีหลายแบบครับหลายให้พี่น้องเลือกแม่ลูกถูกๆครับซื้อ 2ได้3ซื้อ2รุ่น3งวดทอง20,000กว่าครับพี่
ครับ ครับ
ไปรุ่นเอาพี่น้องไป รุ่นเพจเอา
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคๆมาด้วยกันครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ